สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เราจะมากินอันอิหยังก่อน ปิ้งปลาทบ ปิ้งปลาดุก ปิ้งปลาดุกยัดคือยัดไส้เนาะทุกคน คือปิ้งทบ ปิ้งปลายัดยัดไส้ มีลวกผักกับอัน นะ มีลวกผัก มีนึ่งผักแซ่บๆนะ มีปิ้งปลาอันนี้แม่เฮ็ด มันค่อยเฮ็ดดอก พูดนะ โอ้เป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บบ่ จะหน่อยเนาะจะหน่อยไปอาบน้ำมาแล้วจิ อันมากินทุกคนนี่ก็เขียนเฮ็ดเป็นเป็นคอนเทนต์ก่อน อ่ะต้องถ่ายไว้ก่อนจะได้อาบน้ำออกกำลังกายเดี๋ยวว่าจะมากินข้าว บอกโอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ เด้อซีม อืมเบิ่งผัก อืมผัก เหงื่อก็ยังออกอยู่ยังออกกำลังกายมาแล้วเด้อไปเห็นอันปิ้งปลางามแฮง อืมผัก อ่ะอาบน้ำก่อนจะมากินข้าวเนาะ